แผนการเทรดในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เนาะ ในส่วนแผนการเทรดของเช้าวันจันทร์นะครับ มาดูแท่ง day ก่อนนะครับ แท่ง day นะครับ อ่า แท่ง day มีการทิ้งไส้ลงมาอย่างนี้นะครับ อ่า อันเนี้ยแสดงว่า พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจมีโอกาสสะบัดขึ้นไปก่อนแล้วก็ลงมาเนาะ เพราะว่า อ่า เขาเริ่มเกิดแท่งเทียนหดตัวนะครับ หดตัวใน time frame day เนาะ หดตัวแบบไหนนะครับ มาดูแท่งนี้นะครับ อ่า แท่งนี้ แท่งอะไรสมมติแท่งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แท่งนี้เขาจะหดตัวนะครับ อ่า พอเขาหดตัวเสร็จนะครับ อ่า พอเขาน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าร้อยนะครับ น้อยกว่าร้อยทีเนี้ย เขาจะเริ่มมองว่า เอ้ย retest ตรงนี้แล้วกลับตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงบ้างว่า สี่ ชั่วโมงบอกอะไรเรานะครับ สี่ ชั่วโมงบอกว่าแท่งจบของเขานะครับ อ่า แท่งจบของเขา เป็นแท่ง pin bar อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเปิดมา เปิดตลาดมาเขาจะมีแรงส่งก่อนนะครับ ในช่วงเปิดตลาดนะ เปิดตลาดมาตรงนี้นะครับเขาจะมีแรงส่งขึ้นไปก่อนนะครับ ส่งจากแท่งนี้ก็จะส่งประมาณโซนนี้นะครับ อ่า ประมาณ สาม สามถึงสามห้า ส่งอยู่ประมาณนี้ อ่า ส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนเนาะ ทีนี้พอเขาส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ อ่า เราทีนี้เรามาดูว่า กราฟต่อไปนะครับ กราฟต่อไปเขาจะวิ่งไปจุดไหน แล้วเขาจะไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่า ในส่วนของ อ่า time frame เอช โฟร์ เนี่ย มีการเสียโครงสร้างราคา สอง จุดนะครับ มีการเสียโครงสร้างราคา สอง จุด อ่ะ เดี๋ยวพี่สมิงขออนุญาตเอากรอบออกมาก่อนนะครับ อ่า กรอบออกมา สอง จุดนะครับ อ่า จุดแรกนะครับ อ่า จุดแรกเสียโครงสร้างราคาชุดนี้นะครับ เมื่อมีการเสียโครงสร้างโครงสร้างราคาชุดนี้นะครับ เรามาดูก่อนว่าเขาส่งครบระยะแล้วหรือยัง นะครับ อ่า ส่งยังไม่ครบระยะนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูว่า ชุดที่สองที่เขาเสียโครงสร้างนะครับ อ่า มาดูชุดที่สองเนาะ ในส่วนการเสียโครงสร้างชุดที่สองก็จะเป็นชุดนี้นะครับ อ่า ชุดนี้ ชุดนี้ชุดที่สองนะครับ ฉะนั้นเมื่อเสียโครงสร้างชุดที่สองแบบนี้แล้วนะครับ พี่สมิงมองว่า อ่า ระยะค่อนข้างส่งค่อนข้างไกลนะครับ ระยะส่งค่อนข้างไกลนะครับ เมื่อส่งตรงนี้ นะครับ เมื่อเขาส่งมาตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณ ห้าสี่จุดห้า นะครับ ห้าสี่จุดห้า นะครับ อ่า ถ้าเขาไม่ชนะโครงสร้างราคาตรงนี้นะครับ ตบเซลล์ลงมาแบบยับยับเลยนะครับ ห้าสี่จุดห้า เอส แอล อยู่แค่ตรงนี้นะครับ เอส แอล ไม่ไกลเนาะ เอส แอล จะอยู่แค่ อ่า ระยะตรงนี้เลยนะครับ เอส แอล อยู่แค่โซนนี้เลย ประมาณ ห้าแปด นะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย จุดนะครับ เอส แอล ประมาณโซนนี้นะ อ่า แล้วก็ถ้าลงมานะครับ ลงมาก็ ที พี อยู่โซนล่างเลยนะครับ ที พี อยู่โซนล่าง อ่าแต่ถ้าเขาไม่ลงมาก็ อาจจะถ้าเบรกโซนนี้ได้ก็จะกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นเนาะฉะนั้นแผน เปิดมานะครับเปิดมาให้ buy ขึ้นไปก่อนนะเปิดมาเปิดตลาดมาเลยนะ ให้ buy ขึ้นไปตรงนี้นะครับ buy ขึ้นไปตรงนี้ buy ขึ้นไปตรงนี้นะครับอ่า เก็บชุดแรกราคาตรงนี้ เก็บชุดแรกราคานี้ ที พี หนึ่ง ก็คือ สี่สิบเอ็ด ที พี สอง คือประมาณ ห้าสิบสาม นะครับ ห้าสิบสาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เนี่ย อันนี้คือ ที พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่า ที พี สอง นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับกราฟเขาจะเปิดมาเขาจะเขาจะวิ่งประมาณนี้ก่อนนะครับอ่า เขาจะวิ่งประมาณนี้เปิดมาปุ๊บ ขึ้นไปนะครับอ่าลงมา retest ตรงเนี้ย อ่า เอาใหม่นะครับ กราฟเปิดมาจะวิ่งประมาณนี้ ขึ้นไปแตะเนี่ยแล้วย่อ ย่อมาอาจจะย่อมา retest โซนนี้แล้วก็ไปต่อนะครับหรือถ้าเบรกโซนนี้ได้ก็ลงเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเทรด ในวันพรุ่งนี้เนาะอ่าทีนี้เรามาดูใน time frame day บ้างนะครับ time frame day ว่า จุดเข้าเอ่อ time frame เอช วัน นะครับจุดเข้าสวยๆอยู่ตรงไหน นะครับ time frame เอช วัน นะครับ เอช วัน ก็ อืมจริงๆเปิดมาเข้าได้เลยนะเปิดมาเข้าตลาดได้เลยนะครับเปิดมาเข้าตลาดได้เลยเพราะว่าแนวรับสำคัญเขาโดนไปแล้วนะครับก็คือแนวรับสองสี่ที่พี่สมิงบอกในวันศุกร์เนาะว่าเอ้ยให้ถ้าจะเล่น buy เล่น buy ตรงสองสี่นะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะเล่น sell นะครับถ้าจะเล่น sell ให้เล่นโซน อ่าห้าหนึ่งนะครับห้าสี่ ห้าสี่ ห้าแปดเนี่ยโซนเนี้ย นะครับโซนนี้มอง sell นะครับอ่าโซนนี้ เนี่ยโซนนี้มอง sell ลงมานะครับโซนนี้มอง sell ลงมานะครับถ้าจะเล่น sell นะขึ้นไปโซนเนี้ยแล้วก็มอง sell ลงมาแต่ถ้าจะเล่น buy ก็ buy ขึ้นไป ที พี โซนนี้นะครับอันนี้ ที พี buy นะครับอันนี้ ที พี ที พี buy เนาะอ่าอันนี้ ที พี นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแผนของ วันจันทร์นะครับอ่า buy ตัวนี้ เอส แอล อยู่ตรงนี้นะ เอส แอล อยู่ เอส แอล สั้นนะครับอ่า buy ตรงนี้ เอส แอล อยู่อ่าเดี๋ยวตี เอส แอล ให้ เส้นหนึ่งนะครับ เอส แอล อยู่โซนนี้นะครับ เอส แอล อยู่สองสองนะครับอ่า ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เอส แอล สองสอง แต่ถ้า ใครแบบ เอส แอล แบบใส่พ่อบ้านเนี่ยก็กันหน้าทุนมาตรงนี้เลยนะครับสองเจ็ดนี่แหละนะครับสามร้อยจุดพอแต่ถ้า เอส แอล สุลต่านก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ เอส แอล สุลต่านก็ประมาณสองสี่ นะครับ สองสี่จุดห้า นะครับ สองสี่จุดห้า เอส แอล สุลต่านถ้า เอส แอล พ่อบ้านก็ประมาณนี้นะครับ เอส แอล พ่อบ้านประมาณสองเจ็ดนะครับอ่า ตี mark ไว้ให้อ่า เอส แอล พ่อบ้านกับ เอส แอล สุลต่านอ่า เอส แอล สุลต่านก็อย่าง safe ก็อยู่ประมาณตรงนี้ สองสามนะครับ เอส แอล พ่อบ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่า safe safe หน่อยก็อยู่ประมาณตรงนี้สองเจ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสาย เอส แอล พ่อบ้านกับ เอส แอล สุลต่านนะครับเออลองดูว่าจะ เอส แอล โซนไหนแต่พี่สมิงมองว่า โซนห้าสี่ห้าแปดเนี่ยเป็นโซนที่ได้เปรียบนะครับแล้วก็ถ้า buy ขึ้นไปตรงเนี้ยก็ ที พี เต็มที่ประมาณสี่สอง นะครับ ที พี ก็อยู่ได้ประมาณโซนนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าการวิเคราะห์ของพี่สมิงในเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ